คำถามแรกพร้อมกันคือทุกคนจะพูดคำว่า เซโก้ไปไหนวะ เมาอีกแล้ววะ อะไรเงี้ยแต่คำถามมันก็มีระดับหนึ่งแล้วอโมริมก็ถูกวิจารณ์ตั้งแต่ณตอนนั้นเลยตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มนิดๆที่ออกมา แต่ว่ามันก็มีเหตุผลที่เข้าใจได้เพราะว่าเกมกับอาร์เซนอลมันดีจริงๆมันทำได้ดีอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นเกมใหญ่ใช่ไหม และเกมนั้นมันอาจจะผิดฟอร์มอ่ะ แต่ผมก็เข้าใจได้และแฟนบอลแฟนเพจหลายๆคนก็เข้าใจพยายามเข้าใจเพราะว่า เมาส์มันทำได้ดีวันนั้นจริงๆโอเค แล้วก็ ตัวอื่นผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะว่า มันก็ ต่อยอดมาจากเกมกับอาร์เซนอลน่ะอาร์เซนอลเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมันแค่ยิงไม่ได้มันแค่มันถูกเสียประตูแบบ ง่อยๆจาก ไปยินดีปัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคก็เสียงวิจารณ์นี่คือคลื่นลูกหนึ่งแล้วนะ แต่พอลงไปเล่นเสร็จปุ๊บ สิ่งที่แฟนบอลตั้งคำถามมันเริ่มเผยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรามีโอกาสตั้งแต่ช่วง15นาทีแรกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว้าว สดชื่นสดใสดูมี passion เว้ย แต่จากนั้นแม่งเหมือนช็อตไปดื้อๆเว้ย แต่เอาจริงๆอ่ะเมาส์เกมเนี่ยมันก็ทำได้ดีนะผมรู้สึกนะตอนเมาส์อยู่มันไม่ได้แย่เว้ยมันก็มีโอกาสแต่เพียงแค่ว่า เราไม่คมอ่ะแล้วพอโมเมนตัมมันไม่ได้ทุกอย่างมันก็เริ่มสเปะสปะ แมนยูเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะเวลาที่ กดดันทำไม่ได้เสียสมาธิ ยิ่งกับคนสำคัญของทีมที่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผู้บัญชาการเลยก็คือบรูโน่อ่ะ มันเลยกลายเป็นว่า เขาเนี่ยเสียสติแล้วก็บ่นเพื่อนจนอาบิ๊กจ้า ก็บ่นเหมือนเราพวกเราอ่ะ คือแฟนแมนยูจะเข้าใจเว้ยแต่ถ้าเกิดแฟนทีมอื่นที่เขาฟังแล้วพากย์ไทยอ่ะผมก็เข้าใจพวกเขาที่เขารู้สึกแบบ เอ๊ะทำไมแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราเป็นแฟนแมนยูเราจะรู้สึกแบบ อาบ่นแทนพวกผมแม่งมันว่ะแม่งจริงว่ะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนทีมอื่นที่เขานั่งดูเขาคงแบบ เอ๊ะทำไมไฟ feeling เหมือนเรามาฟังเขาบ่นนักเตะทีมนี้ทีมเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าลืมว่าไอ้เบจาแกก็เป็นแฟนแมนยูอะเนาะ แล้วบูโน่แม่งก็จริงอะ และทุกอย่างหลังจากนั้นอะแม่งก็เริ่มจะบันเทิงบรรลัยแล้ว ตั้งแต่ไอ้ลูกพลาดจุดโทษแล้วบูโน่เองก็ไปเสียสมาธิซึ่งเขาบอกก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะแต่เขายอมรับว่าเขาเสียสมาธิจริงที่ถอยไปชนผู้ตัดสินนะ
โดนชน อืม
แล้วก็ยิงออกไปนู่นน่ะ ไหนก็ไม่รู้เว้ยตอนแรกผมแค่รู้สึกแบบไม่น่าพลาดหรอกมั้ง
แม่น้ำเทมแม่น้ำเทมพี่บอกแล้วไงเจอแล้วพี่เจอแล้วที่แม่น้ำเทม ลูกบอลน่ะ
<laughs> นั่นแหละแม่งพลาดได้ไงไม่รู้แต่พอพลาดแล้วมันก็พลาดจริงๆอะเนาะ กลายไปนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปว่าสุดท้ายสิ่งที่มาสะท้อนออกมามันคือตัวโค้ชที่ต้องรับผิดชอบเว้ยนักเตะมันกาก มันไม่ดีมันเล่นไม่ได้ มันส่งตัวเองลงสนามไม่ได้พี่เบนซ์อาร์ม มันเป็นคนแบบเอ้ยวันนี้กูอยากเล่นเว้ยส่งกูลงมันไม่ได้พูดอย่างมันทำไงไม่ได้เว้ยคนเป็นโค้ชอะคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าบรูโน่เล่นตรงนี้ได้ไหม หรือคุณแค่กัก นึกออกว่าตามที่ทุกคนเขาเริ่มแซวกันรู้สึกว่าบรูโน่จะเป็นลูกรักที่แตะต้องไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย เพราะอโมริมเองก็ไม่ก็ เขาเรียกอะไรวะพี่เบนซ์ประมาณแบบว่าเสียดายอะ รักพี่เสียดายน้องอะกูมีเบอร์10เยอะอะ
อืม อืม อืม
มีเบอร์10เยอะอะแบบโอ้โหแม่งมีทั้งเซิร์กซีคุณย่าเอ็มบูโมบูโน่เมาส์ แม่งเยอะไปหมดเลยเว้ยเลือกไม่ถูกกูยัดแม่งเลยเอา สุดท้ายพังพังจริงๆบรูโน่อยู่ตรงนี้คือศักยภาพเขาอันนี้ต้องบอกก่อนบรูโน่ไม่ได้เป็นคนที่เราบอกว่าไม่เก่งนะมันต้องแยกกันไม่ได้ไปไล่เขาหรืออะไรอย่างนี้นะ กลับกันเนี่ยถ้าคุณรักบรูโน่อ่ะ คุณต้องตำหนิอโมริมอย่างแรงเลยเว้ยว่า คุณส่งกัปตันเราแม่งลงไปเล่นอะไรวะน่ะตรงนั้นน่ะเพราะว่าอย่างตอนอยู่กับเทนฮากเนี่ย ผมก็ด่าเทนฮากบ่อยนะช่วงที่เอาบรูโน่ไปยืนเป็นหน้ากึ่งปีกด้านขวาพี่เม้นตามจำได้ไหม เทนฮากใช้บ่อยเลย ซื้อลูกคอร์ส เนี่ยไปยืนตรงเนี้ยหลายเกมผมก็ตำหนิแบบเฮ้ยมันจะเสียของนะทุกๆครั้งอ่ะแล้วแม่งก็เป็นจริงๆเว้ย ซึ่งเกมเนี้ยณตอนเนี้ยบรูโน่แม่งเป็นแบบนั้นเว้ย เป็นคนที่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าเสียของอ่ะณตอนนี้นะ การที่ผมรู้สึกแค่รู้สึกเหมือนคนอื่นๆก็คือว่าบรูโน่แม่งควรจะไปแย่งเบอร์10กับ เอบูโมกับคุณย่าคือไปแย่งเลยถ้าดีจริงก็ใครได้ก็คือลงอ่ะ ส่วนถ้าใครไม่ได้ก็นั่งไปก่อน อย่างนี้ดีกว่า แล้วถ้าถามผมว่าเอ้ยถ้าบรูโน่ไม่เล่นตรงนี้แล้วจะเอาใครมาเล่น นี่แหละมันเป็นการบ้านที่อโมริมต้องแก้เว้ยของการเป็นโค้ชอ่ะเป็นกึ่นเลยว่าคุณจะปรับยังไงให้ตรงกลางเพราะว่าตรงกลางมันเป็นโบมันชัดเจนเลยว่า ความช้าของคาเซมิโร่แล้วก็ความที่ไม่นิ่ง ของบรูโน่น่ะ มันกลายเป็น ช่องทางให้ฟูลแลมเนี่ยปลุกเดินหน้าเข้ามาเจอกองหลังเรา3ตัวที่ กับพูดตรงๆก็ พอถึงเวลาเอาจริงอ่ะ เกมเนี้ยแทบไม่มีอะไรผิดพลาดนะแต่สุดท้ายมันมาพลาดไอ้ช็อตที่เสียประตูจาก คนที่ อาโมริเรียกส่งลงไปอ่ะแทนอามัดอ่ะแล้วก็ โชว์หมุนวืดไปทีนึงแล้วก็ <laughs> เสียบอล <laughs> แล้วก็อย่างที่เห็นแหละ ก็คือภาพรวมผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยอาโมริรับไปเต็มๆรับไปเลย รับไปเต็มๆเซสโก้นี่ลงมาแทบไม่ได้บอลเพราะว่า สองฝั่งแม่ง ไม่พยายามจะเปิดบอลอ่ะพี่เบนซ์อาร์ม ผมรู้สึกนะว่า วิงแบ็กเราสองฝั่งอ่ะไม่พยายามจะเปิดบอลเข้าไปเว้ยทั้งที่คุณมีกองหน้า เปิดก็ไม่แม่นด้วย รู้สึกไหม
อืม
รู้สึกไหมว่าแบ็กสองข้างเรามันไม่ค่อยเปิดอ่ะ เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า พอเรามีกองหน้าก็จริงแต่บอลไปไม่ถึงอ่ะแม่งก็ไม่ประโยชน์เลยเลยเว้ย แล้วผมรู้สึกว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เข้าใจนะเข้าใจเซสโก้อ่ะไม่ได้ด่า ไม่ได้ตำหนิแบบว่าเอ้ยซื้อมาทำไมวะซื้อมาแล้ว
อืม
กระจอกจังเลยยิงไม่ได้คืออันเนี้ยบอลไม่ไปถึงจริงๆเว้ย มันจะเป็นเหมือนช่วงนึงที่ฮอยลุนลงสนามอ่ะไม่ใช่พูดทั้งหมดนะแค่บอก
ช่วงแรก ช่วงแรกช่วงแรก
ช่วงแรกๆที่ฮอยลุนอ่ะฮอยลุนไม่ได้บอลจริงๆช่วงแรกๆอ่ะ แต่พอได้บอลจริงๆมันทำไม่ได้อันนี้ก็ส่วนทำไม่ได้นะส่วนฮอยลุนอ่ะ ส่วนเซสโก้ไม่เป็นเหมือนกันเลยเว้ยแม่งไม่ได้บอลเลย คนทำภาพล้อแบบ เอ้ยไอ <laughs> จะไปดูยิงไอคนนู้นคนนี้ยิงแต่คือทำภาพแบบ แค่โอกาสยิงอ่ะเซสโก้แม่งยังไม่ได้เลยเว้ย นั่นแหละก็ต้องรับไปพี่เบนซ์